ราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มีกับน้ำหมีไม่ใช่หน้าหมีเช่นเคยนะจ๊ะ โอเควันนี้ก็มีงบหนึ่งร้อยบาทก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ รับชมด้วยความบันเทิงใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์ subscribe ให้น้ำหมีด้วย โอเคมามามา กระสุนสองนะทุกคนวันนี้ เบาๆงบร้อยเดียวเท่านั้น จะรุ่งหรือจะร่วงก็ ดูไปพร้อมๆกันนะทุกคน <laughs> งบร้อยเดียวไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ถ้าโดนนะตามคืนไม่ค่อยได้นะงบร้อยเดียว แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เอเลี่ยนเอเลี่ยน เข้าไหม ไม่น่าเข้า หรือเปล่า แข็งเกิน ไม่หุ่นยนต์ไหลดีอ่ะ อ่ะไม่น่าทักเอ้ยอุ้ยดอกสิบหก ฉันเริ่มหนาวอ่ะ ตึงเปี้ยะตึงเปี้ยะทุกคนโอ้ เฮ้ย จะคิดเอาด้วยเนี่ย ไป ศูนย์หนึ่งเลย ศูนย์หนึ่งแล้วเนี่ย ยังแข็งอีกเหรอ แม่ ไข่มาไข่มา ไข่มา โอ้ไม่เข้า เอเลี่ยนมาก็ได้มา โอ้ตายตายตายเออ โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย เนี่ย บทจะไม่แตกมันก็ไม่แตกเลย สักตัวไม่ให้เลยเกิน ได้แบบไม่คุ้มอ่ะ และพาเลยครับพอ ต้องพอแข็งทุกตัวบอกเลยแข็ง โป๊ะโป๊ะ โอ้อะไรก็ไม่รู้โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ